ขอบคุณสปอนเซอร์อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ผีลุยต่อส่องไลน์อัพ สิบเอ็ด ตัวจริงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนฟัดเอเวอร์ตันในศึกพรีเมียร์ลีก สื่อดังการนะครับ สิบเอ็ด ตัวจริงของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมเปิดบ้านปะทะท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดต่อไป ความเคลื่อนไหวนะครับของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ประจำสัปดาห์นี้ โดยคู่ที่น่าสนใจนะครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับที่สองของตารางคะแนนจะเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันทีมอันดับที่เจ็ดของตารางคะแนนในวันเสาร์ที่หกกุมภาพันธ์นี้ตามเวลาประเทศไทยก็คือตีสามนะฮะโอ้นอนได้อีกแล้ว ล่าสุดนะครับ Evening Standard ซึ่งเป็นสื่อชื่อดังของอังกฤษก็ได้ออกมาคาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงที่โอเลกุนนาร์ โซลชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะส่งลงสนามในเกมนี้โดยในแนวรับจะเปลี่ยนแปลงเมื่อเอริกเบยี่จะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงแทนวิกตอร์ลินเลิฟส่วนกองกลางตัวรับนั้นจะเป็นสกอตต์แม็กโทมิเน่จับคู่กับเฟรชและจะมีปอล ป็อกบานะครับที่ได้พักในเกมถล่มเซาท์แฮมป์ตันเก้าประตูต่อศูนย์บรูโน่ เฟอร์นันด์สและมาคัส แรดฟอร์ดจะทำเกมรุกสนับสนุนอองโตนี่มาซิยาวกองหน้าตัวเป้าส่วนเอดิสันคามานีจะออกสตาร์ทที่มานั่งสำรอง เราไปดูไลน์อัพของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ที่จะใช้เจอกับเอเวอร์ตัน เริ่มต้นที่ผู้รักษาประตูนะครับแน่นอนจะเป็นดาบิด ดิกา กองหลังสี่คนนะฮะจะเป็นทางซ้ายลุคชอที่กำลังทำผลงานอย่างยอดเยี่ยม ส่วนเซนเตอร์คู่กันจะเป็นฮาร์รี่ แม็กไกวร์จับคู่กับเอริกเบยี่ ส่วนทางด้านขวาเป็นอารอนวานปิสกา ขยับมาที่แผงกองกลางตัวเติมเกมจะใช้ เฟรชจับคู่กับสกอตต์แม็กโทมิเน่ซึ่งคู่นี้นะฮะเป็นคู่ที่ลงตัวที่สุดแล้วสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการใช้ในฤดูกาลนี้นะฮะเนื่องจากจะทำให้บรูโน่นั้นมีอิสระในเกมรุก ขยับขึ้นมาที่แผงเกมรุกนะครับ ปอบบานะฮะจะอยู่ทางด้านซ้าย ซึ่ง เป็นตำแหน่งที่เขาเริ่มทำได้ดีมากๆและทำให้ฟอร์มยอดเยี่ยมนะครับในตำแหน่งทางฝั่งซ้ายส่วนตรงกลางนะฮะจะเป็นบรูโน่ เฟอร์นันด์สที่จะคอยบัญชาเกมและก็จะเป็นเพลย์เมคเกอร์ให้กับทีม ส่วนทางด้านขวานะฮะก็จะเป็นมาคัส แรดฟอร์ดโดยตำแหน่งนี้เขาก็ทำประตูได้อย่างมากมายและความเร็วของเขาก็ถือว่ามีประโยชน์กับทีมมากส่วนหน้าเป้านะครับจะเป็นอองโตนี่มาซิยาวโดยจะพักเอนิสันคาวานี่ที่ลงเตะในนัดเจอกับเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็ลงมาเป็นตัวสำรองนะครับ แฟนๆคิดเห็นกันอย่างไรนะครับสำหรับไลน์อัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็เจอกับเอเวอร์ตันในวันที่หกนะฮะตามเวลาประเทศไทยก็คือตีสามห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับเพราะว่าโมเมนตัมถ้าหากชนะจะได้กลับมาลุ้นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษยาวๆกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับโอเลกุนนาร์ โซชานะฮะก็เก็บปอล ป็อกบาไว้ในนัดที่แล้วแล้วก็นัดนี้ส่งลงสนามแสดงว่าเอาจริงแน่นอนนะครับซึ่งเป็นซูเปอร์บิ๊กแมตช์ก็ถือว่าเอเวอร์ตันก็มาดีในฤดูกาลนี้นะครับห้ามพลาดโดยเด็ดขาด